ภายนอกไงเขาเรียกว่าลมมันมี3แบบ ลมภายนอกที่มันพัดไปมา ลมภายในคือหายใจเข้าออกยังเป็นของหยาบอยู่ แต่มันมีอีกลมหนึ่ง อันเนี้ยเขาเรียกว่าลมแห่งชีวิต หรือเรียกว่าพลังชีวิต หรือถ้าคนจีนเขาเรียกว่าชี่ คนอินเดียเรียกว่าปราณ สมัยพระพุทธเจ้าเรียกว่าปราณ พวกโยคี อาราลดาบส อุทกดาบส ทำสมาธิเข้าสู่ปราณนี้ เป็นเรียกว่าอานาปานสติระดับลึก แต่อาจจะไม่ได้เอามาพูดกัน แต่ตรงนี้มันสามารถเป็นตัวขับดัน แต่ถามว่าปราณนี้มาได้จากไหน ได้จากลมหายใจ ได้จากไหน จากอากาศภายนอกด้วย มันจึงไม่ใช่ตัวตน อยู่ด้วยตัวมันเอง เกิดขึ้นด้วยตัวมันเองไม่ได้ มันต้องมีปัจจัยอย่างอื่นมาผสมถึงเกิดผลขึ้น อันนี้แหละที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ แม้กระทั่งจิตหรือกาย คุณธรรมของพระโสดาบัน ต้องเห็นสิ่งเหล่านี้ว่ามันล้วนประกอบกันขึ้น กระจายไปสิ่งหนึ่ง สิ่งนั้นก็อยู่ไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ตัวตนก็คือมันเกิดขึ้นเองไม่ได้ ตั้งอยู่ด้วยตัวมันเองตามลำพังสันโดษอย่างเดียวไม่ได้ ต้องอาศัยกัน สังขารร่างกายเราก็เหมือนกันเห็นไหม เป็นอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลย ขาดอะไรไปก็ทุกข์แล้ว มันต้องประกอบกันขึ้น